สวัสดีครับ ผู้ที่ใช้จมูกหายใจทุกคนหรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมา ก็เชิญมารับชมช่องนาใจบีกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม CAR X Street นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปชมคลิปกันได้เลย สวัสดีและแล้วเราก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันนะฮะ เราจะพา BMW M4 ไปฮะ สำหรับวันนี้นี่ไงรอบตัดไปดิ โอ้โห นี่ drift โชว์ด้วยไง ไม่ใช่รถ drift นะคันนี้ บอกก่อน คันนี้แต่งแรงนะครับ เอาดิ drift ได้ด้วยอ่ะ โอ๊ย ชิบหายแล้วครับ ลืมเบรกครับผม เอาเป็นว่าไม่นับนะ อันนี้ไม่นับนะ เบรกไม่มีไง ต้องเข้าใจด้วย เบรกไม่คมอ่ะรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปทำ quest ด้านหน้ากันเลยฮะ ใกล้ถึงละ นั่นไง เจอแล้ว เอาเลยอีก ไป เราไปลุยกันใน quest อะไรดีกว่า quest จับเวลาเหรอ มาดิ นี่รอบตัด ฉีดโบฟิว ไง นี่มีเทอร์โบโอ้ย เลยโค้งเอาชิบหาย เลยจนได้ฮะ ให้ตายเถอะ รถอะไร ปัดมากเลยอ่ะสะบัดโคตรเลยอ่ะ BMW โคตรสะบัดเลยอ่ะ โครม มานั่นน่ะ โอ้ยเลยโค้งอีกแล้วครับ นี่ นะดิโชว์ไปเลยดิ ไง ที่จริงก็ไม่ได้ตั้งใจจะเลยนะเขาแค่จะดิฟโชว์เฉยๆอ่ะ โอ้ย โอ้ย เห็นไหมรถโคตรแรงอ่ะบอกเลย ทะลุ200กว่าไปแล้วอ่ะ ฟิว ฟิว เอาดิ ถึง เอาเป็นว่าเราจบ quest แรกไป Break Over นะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันใน quest ต่อไปเลย เอาละ quest ต่อไปอยู่ไกลอยู่นะ ขออนุญาตเปลี่ยนรถก่อนได้เปล่า ขอเปลี่ยนรถก่อนนะ เอา R34 ไปดีกว่า เดี๋ยวไปลุยกันต่อใน Nissan GTR R34 นะครับ คันนี้แรงกว่าเยอะฮะ เจ้าก็อดซิลล่าของเรานั่นเอง ฟิว ฮะไงเจ้าก็อดซิลล่าของเราบอกแล้วไงว่าแรง เอ้าลืมดูทาง มัวแต่โม้ไงมัวแต่คุยอยู่ไง ลืมดูทางเลยอ่ะ เอา ไหนทางออกมาเนี่ย เอาติดอีก เฮ้ย ออกทางนี้ได้ปะ โอเคออกได้ไป เดี๋ยวเราไปที่ quest กันดีกว่า quest ด้านหน้านี้เลยอะ ตรงด้านขวานี้เลยเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปขับไปอีกนิดนึงก็ถึงละ นั่น quest ม่วงๆนั่นแหละ น้ำมันเรายังไม่ต้องเติมนะตอนนี้เต็มถังอยู่อะ แต่โบเราจะหมดแล้ว เอา ไปลุยกันใน quest ต่อ ทำ quest กันต่อ เอาเลยวุ้นวุ้น รอบตัดไปดิ ห้ามชน3 ครั้งเหรอได้เลย นี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ อาจิบชี้แต่แค่เนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเป็น Nissan GTR R34 แล้วก็สบายมากผมบอกเลย Nissan Skyline ฮะ สำหรับ ใครที่รู้วิธีแต่งลายยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆอันเนี้ย คืออยากไปแต่งลายแบบ ในหนัง The Fast ภาค 4 อ่ะ สวยนะลายแบบนั้นอ่ะกับ GTR R34 อ่ะ เอา จบ quest แล้วเหรอเห็นไหมบอกแล้วว่าง่ายอ่ะ ห้ามชน3 ครั้งเนี่ยง่ายเกินไปอ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยว เราขับไปหา quest กันต่อดีกว่านะ วุ้น ฟิวนี่แน่ อ้าวหมด เทอร์โบหมดแล้ว บ้าจริง ให้ตายเถิด เฮ้ย เทอร์โบหมดว่ะ เดี๋ยวไปปั๊มน้ำมันก่อนนะ ไปเติมเทอร์โบกับเติมน้ำมันนิดนึง ถึงน้ำมันเราเยอะแต่เงินเรามันเหลือไงเพื่อน เงินเรามันเหลือไง เราก็เติมให้เต็มไว้ก่อนนะ นี่ full ไปเลยแล้วก็เทอร์โบจัดเต็ม ไปลุยกันต่อ Let's go อ่ะด้านหน้า quest โอ้ย จังหวะนี้ว่ายังไงฮะโค้งนี้ นี่นะโค้งนี้อ่ะ drift ไปดี ถึง quest แล้วฮะ ถึง quest แล้วด้านหน้า เอ้า quest อยู่ด้านล่างอีกเดี๋ยวต้องขับไปเลยไปอีกนิดนึงมันจะมีทางลงอยู่ ไหนทางลงวะ อยู่นี่ ใช่เปล่า ไม่ใช่ อะไรวะ ทางลงมันอยู่ตรงไหนอะ ช่วยบอกหน่อยเลย โอ้ ไป quest นู้นเลยก็ได้นะงั้น ไหนๆก็มาทางนี้แล้วอ่ะ เจ้าก็อดซิลล่าคำรามเห็นไหมโอ้ยเกือบได้เฉี่ยวไปนิดเดียวอ่ะ เกือบชนอีกแล้ว quest อะไรอ่ะรอบนี้ quest อะไรวะ รอบตัดโชว์ไปก่อนดีครับ ออกตัวแบบฉีดโบเลยห้ามชน5 ครั้งโอ้ย ง่ายกว่าตะกี้อีกแค่ระยะทางไกลขึ้นใช่ปะ โอเคเลยเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูเลย เอาเรียบร้อยไปหนึ่ง นี่ไงโม ขี้โมอีกแล้ว เปล่าแค่แข้งพลาดเฉยๆอะเรียบร้อยไป2-3ครับผม โหชนทีรถเกือบพังอะ ก็มันขี่ปาดหน้าไม่ดูเลยอะ ดูกันบ้างดิ ขับรถเป็นเปล่าเนี่ย ไงเฉียวเฉียวเฉียวก็พอฮะ เอา เอาโอ้ยหลุดโค้ง หลุดอีกแล้วครับท่าน เอากลับมาได้เอาชิป กระบะ โดนรถ สวนมาชนเต็มๆเลยอ่ะ พลาดได้อีก2ครั้งเลยว่า เราพลาดได้อีก2ครั้ง พยายามจะไม่พลาดละกันนะ พยายามจะจบ quest ได้ดูดีที่สุดแล้ว ฮันนี้เราประมาทเกินไปว่ะ เฮ้ยถึงแล้วอะ นี่ ดิฟโชว์ไปดี เอา พังละมั้งรถอะพังแล้วพังแล้วแบบนี้ ไปไหนกันต่อฮะคราวนี้ไปไหนต่อดีอะ เอาเป็นว่า ขี่ไปเรื่อยๆละกันนะ ไปไหนดีไปไหนดี มี quest ตรงไหนอีกบ้างอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดู quest แป๊บหนึ่ง โอ้อยู่ไกลเลยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับไปละกัน อ่ะเลี้ยวเลี้ยว ไป ซิ่งกันไปเลย เราจะซิ่งไปรับ quest กันนะฮะ รถนี้มีเบรกปะเนี่ย รถโคตรแรงแต่แม่งไม่มีเบรก ไงบอกแล้วว่ารถโคตรแรงแต่แม่งไม่มีเบรกฮะ ก็ชนทุกคันเลยดิ มาขวางดูดิไม่เชื่อหรอก รถเราโคตรแรงแต่แม่งไม่มีเบรก ก็บอกได้แค่นี้เลย เราแต่งแต่เครื่องนะเราไม่เน้นเบรกฮะ จะเน้นทำไมเบรก เน้นโชว์ความแรงก็พอฮะ อ่ะเข้า quest นี้อีกสัก quest ละกันนะ ไป 3 2 1 ไป ห้ามชน5ครั้งเหมือนเดิม ฉีดโบไปก่อนละกัน ไงบอกว่ารถเราโคตรแรง แรงปะล่าแรงปะล่า แต่เบรกไม่มีนะ บอกแค่นี้ รถโคตรแรงแต่เบรกแม่งกาก ไงล่ะ บอกแล้ว ดีนะที่มันไม่นับอะรอบนี้ ถ้ามันนับก็เสียไป1แต้มเลย โหไกลอยู่นะ ทำเล่นไป ไกลอยู่นะ เราต้องเหยียบกันหน่อยละ เฟสไกลอยู่ ไป ไปเลยไปเลย นู่นนู่นนู่นโอ้โค้งอีกแล้ว รถเรายิ่งเบรกไม่มีอยู่ก็มีแต่โค้งอย่างเยอะ จะเยอะไปไหนอะโค้งอะ โอเคนี่ใกล้จบเฟสละ อ้าว รถดับฮะ รถเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆดับไปเองเลย โอ้ย ไปเราไปจบเฟสกันดีกว่า เอาละครับถึงพื้นที่จบ quest แล้ว ด้านหน้าก็จบ quest แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับต่อไปถ้ามียอดวิวหรือยอดไลค์เยอะๆก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมาให้อีกนะครับ ถ้าชอบกดไลค์บวกคอมเมนต์กันมาได้นะครับ พูดคุยกันได้ครับผม